อีกหนึ่งคันเอาไว้กันให้ดูกันเป็นแนวทาง เผื่อใครอยากทำหรือว่าใครจะมีอาการเป็นแบบนี้ ก็คันนี้มาก็ ทำคอยแยกให้ไปก่อน อาการที่เป็น ทำคอยแยกให้ แล้วก็เปลี่ยนกรองเบนซิน กรองเบนซินดำมาก แล้วก็ ตัว รอบเดินเบานะครับ หรือตัวชุดเฟืองชุดมอเตอร์ ชุดเฟือง แตก อันนี้เดิมๆนะครับ เดิมๆจาก โรงงานของเขา อันนี้ชุดเฟืองหรือชุดใต้ลิ้นปีกผีเสื้อหรือใต้ ไอ้ที่เขาเรียกว่าใต้รอบเดินเบาที่ชุดเฟืองชอบมีปัญหา คราวนี้ ได้ถามลูกค้าว่า ล่าสุดเคยเบิกศูนย์มาอยู่ 9,000 บาท ล่าสุด <coughs> ก็ ของมันยังใช้ดีอยู่ก็ยังไม่ต้องไปแปลงระบบอะไรมัน เดี๋ยวมาดูรอบเครื่อง ของยังใช้ดีอยู่ก็ แก้ไขเปลี่ยนชุดเฟืองมันไป ก็ใช้งานได้ปกติรอบก็ 1,000 ก็ปกติละ เดี๋ยวออนสวิตช์ปุ๊บ สตาร์ท รอบ 1,000 ปกติ แรกๆมารอบ ขึ้นไปเกือบ 1,500 ขึ้นไปเกือบ 1,500 อันนี้ยังไม่ได้ปรับจูนอะไรเลยนะ ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมัน แค่เปลี่ยนชุดเฟือง เปลี่ยนชุดเฟืองอย่างเดียว แล้วก็เอาน้ำยาไปล้างลิ้นสักหน่อย ก็แค่นั้นเอง แล้วก็ทำคอยแยก ก็เปิดแอร์ อันนี้กับรอบเดินเบาเดิมๆ รอบเขาก็นิ่งได้ประมาณนี้เลยนะครับ รอบเดินเบาเดิมๆนะครับ เข้าเกียร์ก็จะโหลดมาเหลืออยู่ประมาณสัก 900 อันนี้เดินเบาเดิมๆนะครับ จากโรงงาน standard รอบเขาก็ได้ประมาณ 1,000 เลยนิ่งๆเลย ปิดแอร์ก็อยู่ประมาณนี้ นะครับ นิ่งๆเลย อาการที่มา มันไม่มีอาการเห็นได้ชัดเจนก็ แก้ไขอาการเบื้องต้นไปก่อน มันไม่น่าจะมีอะไรมาก สำหรับรถเครื่องบล็อกนี้รุ่นนี้ เอาไว้กันดูเป็นแนวทาง กับรอบเดินเบาเดิมๆ เบิกศูนย์อยู่ 9,000 บวกลบมีแว็ก นี่ลูกค้า ของเก่า ที่เอาไว้ติดท้ายรถ จานจ่ายชอบมีปัญหา ก็ ลองใส่คอยแยก คอยแยกผมว่าใช้ทน ถึกกว่า ไฟแรงกว่า เสถียรกว่า อันนี้พวกเป็นงานไต้หวันก็ใช้ดีเหมือนกันครับ แต่อายุเขาจะสั้นนิดนึง แค่นั้นเอง ก็ใช้ดีเหมือนกัน ถามว่าใช้ดีไหมใช้ได้ดีครับ ถ้าเอาให้ดีก็แนะนำซื้อมายกลูกเนี่ยแล้วก็ทำเป็นคอยแยกไว้ ทำเป็นคอยแยกไว้เพราะแยกสัญญาณมันจะแปลงมาไว้ข้างนอกแล้วสัญญาณของโมดูล จะแปลงคอยแยกมาไว้ข้างนอก หรือว่าคอยหลังเต่า ตัวแปลงสัญญาณคือตัวนี้ ถ้าสัญญาณเสียมาใส่คอยแยกจะไม่หายนะครับสังเกตดูเอารอบมันจะ ตีขึ้นแปลกๆอะรอบของเครื่องยนต์อะเวลาสตาร์ทเครื่อง หรือรอบ ลองดูสังเกตดูดีๆ มันจะแปลกๆบางทีก็ขับไปก็ดับ กลางอากาศก็มีส่วนนะครับแผ่น CDI ลาโลก <coughs> อาทิตย์นี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละ เดี๋ยวให้ลูกค้าลองใช้ดูว่าอาการมัน จะดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นผมคิดว่ามันก็น่าจะดีขึ้น ลองสตาร์ทอีกที รอบนิ่งเลยนะครับ 1,000 เอาไว้ดูกันเป็นแนวทางกัน เปิดแอร์ เข้าเกียร์ อยู่ 900 นิ่งๆ หมุน เปิดไฟหน้า หมุนพวงมาลัยกับ ISC เดิมๆ หรือรอบเดินเบาเดิมๆ ก็เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ เปิดไฟหน้าหมุนพวงมาลัย กับรอบเดินเบาเดิมๆ standard แค่เฟืองแตก ลูกค้าเบิกมาแล้ว 9,000 อายุการใช้งานก็ น่าจะ ไม่นานเท่าไหร่ จำไม่ได้ละ เดี๋ยวค่อยถามลูกค้าอีกที โอเค รอบนิ่งเลย เพราะรถเขานิ่งอยู่แล้ว เดี๋ยวไปดูกองเบนซินที่เปลี่ยน อันนี้กองเบนซินที่เปลี่ยน อันนี้เปลี่ยนแล้วเคาะดูแล้ว เคาะจนแห้งนะครับ โคลน มีแต่โคลน ก็ ลองไล่ระบบกันดู ถ้าใครมีอาการแบบนี้ อาการรถวิ่งไม่ออกตอนเช้าสตาร์ทติดลำบาก หรือว่า วิ่งอืดๆ เป็นโคลนเลยนะครับ